สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปอก็จะมาสอนโหลด The Sims free play กันนะคะ เข้าไปที่ Google กด 4399 นะคะ มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมา เราก็กดอันแรกเลยนะคะ นี่ 4399.com กดเข้าไปเลยนะคะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ก็กดไปที่สีส้ม กดไปที่สีส้มตะกี้นะคะ นะมันก็เหมือนเป็นเว็บ แอปนะแอปหนึ่งนะของต่างประเทศนะ นะมันก็จะขึ้นมาสแกนไวรัสสแกนอะไรก็แล้วแต่นะ ตั้งค่านะคะ อันนี้ถูกห้ามใช้แต่เราจะใช้แล้วก็กดตั้งค่านะคะ แล้วก็กดแหล่งที่มาไม่รู้จักติ๊กถูกกดตกลงนะคะ ครั้งนี้ครั้งเดียวค่ะถัดไปถัดไปถัดไป กดจนกว่ามันจะขึ้นคำว่าติดตั้งนะคะ นะถัดไปเรื่อยๆก่อน พอมันจะขึ้นคำว่าติดตั้ง นะเดี๋ยวมันก็ต้องรอให้แอปนี้ติดตั้งก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะคะที่เคยบอกแล้วว่ามันอาจจะเป็นเว็บอันตรายหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ ถ้าใครคิดว่าอุ๊ยไม่เอาดีกว่าโทรศัพท์ฉันแพงซื้อมาพังซื้อมาแพงก็ นะห่วงก็ไม่ต้องโหลดไปเล่นนะ เพราะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า เตือนไว้ก่อนนะ สำหรับใครที่คิดว่าอุ๊ยฉันอยากเล่นจิตใจฝักใฝ่ก็นะโหลดไปเลย เห็นไหมมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ พี่ปอนนี่แหละโคตรฝักใฝ่ <laughs> ไม่ใช่ใครหรอกพี่ปอนเนี่ยฝักใฝ่อยากจะเล่นก็คือต้องลองนะ อันนี้โหลดมาประมาณหลายรอบแล้วอ่ะขึ้นหน้าตาแบบนี้มา ขึ้นแบบนี้แล้วก็กดเข้าไปเลยตรงนี้ พอกดเข้าไปแล้วมันก็นี่เลยมีเกมเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า The Sims Free Play เข้าไป พิมพ์ยัง พิมพ์เนี่ยพิมพ์ตรงข้างบนเนี้ยเนี่ยเห็นไหม The Sim มันก็จะมี The Sim Mobile ด้วยนะ ใครอยากเล่น The Sim Mobile ก็โหลดเอาที่นี่ก็ได้ ทำความสะอาด แต่พี่ปออ่ะ จะโหลด The Sims Free Play นะ มาโหลดกันเลย เจอยังอ่ะ ยังพิมพ์ไม่เสร็จ รอแป๊บนึงนะคะ นี่ The Sims Free Play เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นอันแรก เห็นไหมมันจะขึ้นอันแรกเราไม่กดเรากดอันข้างล่างลงมานะคะ เห็นไหม The Sims Free Play อันนี้เราไม่เอา เรากดอันที่สองเห็นไหมตรงนี้ นะไม่รู้คิดอะไรอยู่นะ เวลากดเนี่ยช้ามากเลยเห็นไหม มันจะขึ้นว่า The Sims Free Play แล้วก็กดเข้าไป มันจะให้เราเลือกนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะให้เราเลือกว่าเราจะโหลดอันไหน อันแรกมันจะเป็น 24.17 กับอันที่ 2 มันจะเป็น 16.26 M เราเลือกอันที่ 2 เพราะว่า มันน่าจะแบบว่า เก็บข้อมูลน้อยกว่าหรืออะไรก็ไม่รู้แต่เอาอันที่2นะ อันนี้พี่ปอติดตั้งไว้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากติดตั้งก็กดลงไป พอกดลงไปมันก็ทำการดาวน์โหลดเองนะ อันนี้พี่ปอติดตั้งไว้แล้ว มันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้สีส้มๆนะ แต่ถ้าใครยังไม่กดติดตั้งมันก็จะขึ้นสีเขียว เราต้องกดสีเขียวก่อนนะคะ
ค่ะ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะ มันก็จะขึ้นแอป เราก็ไปดูที่แอปนะว่ามันติดตั้งเสร็จหรือยัง ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วเราก็มาที่หน้านี้เลยนะ โอเคนะคะทำได้เนาะพอพี่ปอติดตั้งไปแล้วไม่อยากลบติดตั้งใหม่นะ โอเค เข้าไปกดติดตั้งกันเลย ถ้าใครอยากเล่นนะ ดูสีเงินพุบพับไปหมดเลย ว้าว บ้านสวยด้วย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าพี่ปอจะมาสอนทำอะไร อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย